ลัคนา นี่เขากำลังทำอะไรคะ
เขากำลังผัดข้าวค่ะ
ถูกต้องค่ะ ผัดข้าวนะคะ ผัดข้าว ผัดข้าวอะไรคะ ข้าวผัดอะไรคะ ดูสิ
ข้าวผัดกุ้งค่ะ
ข้าวผัดกุ้งนะคะ เขากำลังข้าวผัดกุ้งนะ ข้าวผัดกุ้งใส่อะไรคะ ตรงนี้เรียกว่าอะไร
เอ่อ กระทะค่ะ
ค่ะค่ะ อันนี้เรียกว่าอะไร
เตาไฟฟ้า
ไม่ใช่เตาไฟฟ้าถูกแล้วค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ อันนี้คืออะไรเนี่ย เวชชา ภาษาเขมรว่าอะไรเอ้ยภาษาไทยว่าอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ
ตะหลิวนะใช้ตะหลิวนะตะหลิวนะคะจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ คุณครูจะให้ฝึกเสียงนะคะ ตะหลิวนะคะ อันนี้นะคะ ผัดนะคะ ผัด ผัดข้าว ข้าวผัดกุ้งนั่นเองนะคะ ผัดข้าวผัดกุ้งบนเตาไฟฟ้า มีกระทะ มีตะหลิวนะคะ โอเคค่ะ ลิสา นี่เขากำลังทำอะไร
เออ ผัดผักค่ะ